ความภูมิใจอะเล็กๆน้อยๆจริงๆปลูกต้นไม้นี่มันเป็นอะไรที่แบบมันทำให้เราอารมณ์ดีมากเลยนะ พอเห็นมันแบบปลูกเสร็จแล้วมันโตขึ้นแล้วมันออกดอกออกผลมันแตกหน่อโอ้แบบดีใจมากก็ไปแบ่งให้คนอื่นด้วยแบ่งข้างบ้านมั่งแบ่ง คนสวนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย มีความสุข ใช่ เขาบอกว่า อะไรนะ หนูก็ปลูกต้นไม้ใช่ไหมอุ้ยอ่านไม่ทันน่ะ เอออ่านไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> มานานยังน่าจะมาประมาณได้10 นาที15 นาทีหรือเปล่า อืม กดค้างไว้เหรอเอาจริงเหรอ รองเท้าที่ใส่แข่งสีดำของ Under Armour อะค่ะ เออลองไปดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ช็อปปิด ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้แต่ว่ารุ่นนั้นพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่น limited หรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจอุ้ยใครได้รองเท้าแล้วแก้วแล้วว่ะขอบคุณค่ะ ขอชื่อเพจข้าวอีกรอบเพจธรรมะธุรกิจค่ะ ธรรมะธุรกิจนะคะเข้าไปในนี้เลยกดใน Facebook อะค่ะมันก็เขียนเลยว่าธรรมะธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบของขายที่เป็นของที่แบบอินทรีย์ที่เป็นปลอดสารขายเยอะมากในนั้น อืม <laughs> อ่า อุ๊ยจะอ่านไม่ทัน อะไรนะอ๋อโปรตีนกับเม็ดฟู่สีเขียวต้องกินอันไหนก่อนคะ พี่บอกเลยว่ากินได้เลย คือไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรือว่าเป็นเม็ดฟู่สีเขียวอะกินตอนไหนก็ได้ อุ๊ยอันนี้คือแว่นอะไรอะโอ้ยเจ๋งอะ อย่างโปรตีนเนี่ยพี่กินเช้าและเย็น ถ้าวันไหนไม่ได้กินเช้าพี่ก็จะมากินทบมื้อเดียวกันเลยคือมื้อเย็นหลังออกกำลังกายตอนพี่ไม่ออกกำลังกายพี่ก็กินโปรตีนเพราะว่าวันหนึ่งคนเราอะร่างกายต้องการโปรตีนนะ คนอาจจะไม่ค่อยว่ากินโปรตีนแล้วทำไมตัวใหญ่จังทำไม ทำไมดูล่ำขึ้นตัวล่ำขึ้นเพราะว่าโปรตีนมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อไงพอกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บไขมันก็จะหายไปมันก็ทดแทนไขมันอะไรเงี้ย ถ้าเราว่าไม่กินโปรตีนนะไขมันก็จะแบบ